คุณตะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ สุราษฎร์ธานีดีใจมากๆนะครับดีใจมากๆขอบคุณครับโอ้ เอาละมึงเอ้ยวันนี้กูได้กินข้าวหลามแล้ว โอ้ขอบคุณนะครับ โอ้เดี๋ยวขอครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตก่อนอื่นก็ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการนะครับที่ ได้ให้เกียรติผมได้มีโอกาสมา ร้องเพลงรับใช้ท่านผู้มีเกียรติวันนี้จริงๆเมื่อปีที่แล้วก็ เขาจะจัดงานแล้วก็ ทางคณะกรรมการก็ได้ติดต่อผมไว้แล้วเหมือนกัน นะครับแล้วก็มายกเลิกเพราะว่า ไอ้โรคบ้าบอคอแตกนั่นแหละ นะฮะก็เลยทำให้ เขาไม่ให้จัดงานแต่ว่างานน่ะขายของได้แต่ศิลปินเขาไม่ให้ร้อง กูก็ยังนึกว่าชิบหายโควิดนี่มันติดเฉพาะเวลาศิลปินเล่นดนตรีไง กูก็เลยอัดคลิปด่า จริงๆวันนี้มาที่นี่นะ อยากส่งเสียงนี้ดังๆถามไปถึงรัฐมนตรี กับ คนที่ทำถนนไอ้ถนนเส้นตรงนี้แม่งเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะ เอาจริงๆนะผมเข้ากรุงเทพตั้งแต่ปี 2525 กูไม่เคยเห็นถนนพระราม 2นี่เปิดใช้เต็มช่องทางสักปีเดียวเลย สักพักทำเกาะกลางทำเธอสวยนะสักพักไอ้สัตว์ลื้ออีกแล้วเกาะกลาง ลื้อเขายกเสา ยกเสาเสร็จเดี๋ยวเขาหักเสาเขาทำเกาะกลางเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ใครไม่ถูกใจก็ขอประทานอภัยด้วยแต่กูอึดอัดมานานแล้วเพราะบ้านผมกูไปทางไหนไม่ได้กูต้องลงทางนี้ไง ถ้าไม่ไปทางนี้กูต้องขึ้นเครื่องบินลงไปแล้วปู่ย่าตายายกูก็ผ่านทางนี้ทั้งนั้นแหละมาวิ่งวิ่งมา4เลนเหลือ2จาก2เหลือ1 1เหมือนไป5 5ไป3 3เหลือ1วิ่งกันยังไงล่ะปวดหัวชิบหาย ไอ้ที่สำคัญคือมันไม่จบไงมันไม่จบไง อยากนี่กูโอ้จริงๆนะหลวงพ่ออยากบนบานหลวงพ่อเหลือเกินว่าให้ถนนเส้นนี้มันเสร็จสักทีเถอะเจ้าพระคุณลุนช่อง แค้นใจ ตะกี้กูขับรถกูหาทางเข้าไม่ได้นู่น ไปข้ามถนนไปอะไรใต้สะพานท่าจีนใช่ไหมมาไปเลี้ยวคือมันไม่มีไม่รู้จะเข้าทางไหนไง คือมันอันนี้เขาบังคับมันต้องออกข้างนอกก่อนแล้วถึงจะเลี้ยวเข้ามานี่ได้มันต้องออกมานี่เลยไปนี่อ้าวชิบหายเข้าทางมันไม่ได้แล้วไปเอาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับอ้าวเขาบอกอันนี้ไปกระทุ่มแบนเอาไปกระทุ่มแบนกระทุ่มแบนเขาบอกมันโค้งไปมาจะเอาวนโค้งแล้วกลับมา เอาเถอะ อี GPS ประกาศบ้านเราถูกนี่กูว่าแม่งเก่งชิบหายเลยเอาตรงๆเลย ไม่รู้ซอยไหนเป็นซอยไหนซอยไหนเป็นซอยไหนกูยังหาอยู่ว่าไอ้ซอยยิกยิกกันมันอยู่ตรงไหน อ่ะ สนุกสนานกันนะวันนี้ผมเองก็ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ลูกได้ลูกขอบคุณมากครับ กูก็เป็นนักร้องคนเดียวแหละกูจะไปขึ้นทะเบียนมาแล้ว